สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมากดกระจกหน้าหลังนะครับ กดกระจกหน้าหลังเพื่อเดินน้ำยานะครับ บล็อกก็มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ อันนี้คือบล็อกตัวผู้นะครับ อันนี้คือตัวเมียนะครับ ตัวเมีย โดยผมจะใช้แอร์ปั๊มนะครับ เป็นแอร์ปั๊มในการเป่าลมนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมจะยังไม่เช็ดกระจกนะครับ ผมยังไม่ได้เช็ดนะครับ ลอกกระดาษมาแล้วผมก็ปิ้งเลยนะครับ เพราะว่าผมจะล้างกระจก เมื่อ ก่อนที่จะเดินน้ำยานะครับ ผมถึงจะล้าง หรือว่าใครจะล้างก่อนนะครับ แล้วก็กดก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่เอาไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ ทำแล้วให้กระจกมันใสนะครับ คือผมทำวิธีการนี้แล้วผมชอบนะครับ ผมชอบทำแบบนี้ก็คือทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ถึงเราจะล้างบ่อย แต่ถ้าเราเช็ดไม่ดีมัน <coughs> ไม่สะอาดมันก็ ไม่ใสนะครับ ผมจะล้างแค่รอบเดียวก็คือตอนที่จะ เดินน้ำยานะครับ ผมถึงจะล้างด้วย LOC นะครับ อันนี้ก็ใจเย็นๆนะครับ การกดกระจกก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรนะ <coughs> ผมก็ใช้แอร์ปั๊มนะครับ ผมใช้ อันนี้เอาแอร์ปั๊มแค่เบอร์1ก็ได้นะครับ พอดีกดเลยนะครับ กดเลยอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงนะ ถ้าเราจะเอามาลูบนะครับ เอามาลูบมาอะไรตรงนี้นะพยายามเอาผ้านะครับ อย่าใช้มือนะครับ เพราะว่าอะไรไม่ใช่ว่ากลัวมันร้อนหรอกครับ ผมเคยสังเกตดูนะครับว่า บางทีถ้าเราเอามือเนี่ย คือมือมันจะมีความเย็นหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าบางทีฝามันจะยุบนะครับ คือหมายความว่า มันเย็นจุดใดจุดหนึ่งนะครับ มันไม่เสมอ เวลาเอาไปเดินน้ำยาแล้วมันยุบนะครับ เราใช้มือปกติลูบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ควรนะครับ เอาผ้าลูบอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อช่วยให้มันเย็นไวนะครับ หรือเพื่อช่วยว่าไม่ให้มันนูนมากเกินไปก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณ1 นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาออกนะครับ เอาออก อันนี้ มี2องค์ก็4ฝานะครับ4ฝานะครับ ฝาหน้าฝาหลัง ก็ทำไปแบบนี้แหละครับ กดไปย่างไปแล้วกดไปนะครับ <coughs> ผมใช้เครื่องในการตัดนะครับ ผมจะใช้เครื่องในการตัดนะครับ <coughs> ก็แล้วแต่สะดวกของใครของมันนะครับ จะใช้วิธีการไหนก็ตามนะครับ จะใช้วิธีการไหนก็ตาม วัตถุประสงค์คือว่า เลี่ยมพระให้มันกันน้ำนะครับ ไม่หลุดแกนกันน้ำนะครับ แล้วก็มีความสวยงาม อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ กดไปนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องตัดแผ่นให้มันกว้างเกินไปหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะครับ มันไม่จำเป็นนะ ใหม่ๆก็ อาจจะกลัวนะครับ อาจจะกลัว เพราะว่ายังไงเราก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีนะครับ ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ไม่ได้กว้างอะไรนะครับ ก็ไม่ได้กว้างอะไร เพราะว่า เราก็เอาแค่พอดีครับ เอาแค่พอดี ยังไงมันก็ต้องตัดทิ้งอยู่ดีนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาจนแคบจนเกินไปนะครับ เนี่ยผมก็จะลูบอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก็ลูบบางทีก็ไม่ลูบแล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรทำก็ลูบไปงั้นแหละครับ ลูบมันก็จะเย็นไวนะครับ มันก็จะเย็นไว นะครับทำให้งานมันไวนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆ ก็มีที่ผมเข้าแกนไว้ใช่ไหมครับ อันเนี้ยนะครับ อย่างเงี้ย ผมจะ คือเรื่องของ ความหนาความนูนของกระจกหน้ากระจกหลังเนี่ย มันก็บางคนนะครับ ลูกค้าบางคนเขาก็จะบอกว่าเขาชอบแบบเรียบๆ ไม่ต้องนูนมากนะครับ บางคนก็ชอบแบบนูนมากๆนะครับ อันนี้มันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน ถ้าเป็นลูกค้า ประจำกันอยู่แล้ว รู้ใจกันอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะรู้นะครับ ว่าไอ้คนนี้ชอบแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ มันเราไม่เคยรู้จักนะครับ ไม่เคยทำอะไรต่างๆนี่เราก็ทำแบบกลางๆไว้นะครับ ทำแบบกลางๆนะครับ แบบมาตรฐานไว้ แบบนี้นะครับ ความหนาความอะไรของการทำงานนั้น มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ มันไม่มีสูตรตายตัว นะครับ หลักสูตรทฤษฎีที่เราสอนกัน มันก็เอามาใช้ปรับเอานะครับ ไม่ใช่ว่าเป๊ะๆตามนั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป๊ะๆตามนั้นนะครับ มัน ต้องดูที่หน้างานด้วยนะครับ มันก็ต้องดูที่หน้างานเราด้วย ในช่วงเช้า ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงเช้าก็จะทำงานที่ไม่ได้สกปรกนะครับ งานสกปรกก็คืองานแต่งนะครับ งานแต่งหูงานแต่งขอบข้างอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะทำตอนเย็นๆนะครับ เพราะว่าจะได้อาบน้ำทีเดียว นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีงาน นั่งรออยู่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถจัดสรรได้ว่าช่วงไหนเราจะทำอะไรนะครับ ช่วงเช้าเราก็ทำงานที่มันไม่เปื้อนก่อนนะครับ พอช่วงบ่ายๆเราค่อยทำงานที่มันเปื้อนนะครับ เปื้อนเสร็จแล้วก็จะได้อาบน้ำทีเดียวนะครับ คือตัวนี้นะครับที่ผมทำฝาก็คือตัวนี้นะครับ เราเอาใส่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะพอดีนะ มันก็จะพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเราใส่มันก็พอดีนะครับ ไม่มีปัญหา โอเคนะครับทีนี้ก็ผมจะกดฝาของตัวนี้นะครับกดฝาของตัวนี้ ก็เหมือนเดิมแล้วครับ ปกติทำทุกอย่างปกตินะครับ เพียงแต่ว่า ด้านหลังเนี่ยผมจะไม่ให้มันนูนมากนะครับ ด้านหลังจะให้มันนูนน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าด้านหน้าจะให้มันนูนเยอะ จะได้สวยนะครับจะได้สวยอันนี้ผมจะกด ด้านหน้าก่อนนะครับผมจะกดด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้านี้ต้องนูนผมก็จะปรับลมนะครับ เป็นเบอร์3ให้มันแรงนะครับ ให้มันแรง เพราะว่าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ย มันหน้ามันจะสูงนะครับ หน้ามันจะสูง เราก็ปรับลมเอานะครับ ถ้าไม่พ้นก็ต้องกดใหม่นะครับก็ต้องกดอีกรอบหนึ่ง บางทีการกดกระจกเนี่ยมัน บางทีมันก็ไม่รอบเดียวนะครับบางทีมันก็ไม่รอบเดียวนะกดแล้วเอาไปลองดูแล้วมันไม่พอดีก็ต้องกดใหม่นะครับ หลีกเลี่ยงการยิงไฟนะครับมันไม่จำเป็นนะ มันไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าจะพอดีไหม นะครับ อันนี้คือฝาหน้านะครับเอาลองดูพอดีนะครับพอดีพ้นพอดีนะครับ ก็โอเคไม่มีปัญหาทีนี้ก็กดฝาหลังนะครับ ฝาหลังนี้ผมจะเอาเกือบเรียบเลยนะครับเกือบเรียบเลยนะ เพราะว่า ถ้านูนต่อนูนแล้วคือพระเขาหนาใช่ไหมครับ <coughs> มันจะดูแบบเทอะทะจนเกินไปนะครับ ก็จะเอาแบบให้มัน ข้างหลังแค่นิดเดียวนะข้างหลังนูนนิดเดียวพอนะครับ ทีนี้ทำยังไงให้มันนูนนิดเดียวนะครับแล้วก็เปิดลมช้าหน่อยนะครับ เปิดลมให้มันช้าหน่อย นะครับ เอาไว้ก่อนนี้นะครับเราก็ไม่ต้องรีบเปิดลมนะครับ ไม่ต้องรีบอันนี้คือยังไม่ทันได้เปิดลมนะ ปล่อยสักพักหนึ่งนะครับทีนี้ก็กดลมนะครับกดลมแล้วก็พยายามรีด ไม่ให้มันสูงมากนะให้มันขึ้นนิดเดียวนะครับ ขึ้นนิดเดียวมันจะสวยนะครับ มันก็จะสวย เพราะว่าเราวัดตอนที่ผมเข้าแกนใช่ไหมผมวัดดูแล้วนะครับว่าข้างหลังนี่3 มิลนะ อันนี้โผล่ขึ้นมานิดนึงครับนิดเดียวมันก็จะพอดีเลยนะครับพอดีโดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับว่าจะพอดีไหมถ้าไม่พอดีผมก็กดใหม่อีกทีครับ แต่ปกติมันจะพอดีนะครับพอดีครับ เนี่ยครับ พอดีเป๊ะนะครับเห็นไหมครับมันก็จะไม่นูนมากนะครับมันจะไม่นูนมากมันจะนูนนิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการกดฝานะครับการกดฝาของ การเลี่ยมพระนะครับก็มีแค่นี้นะครับการกดฝาทีนี้ผมก็จะเอา ใส่ซองไว้แล้วผมก็จะกลับไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับเนี่ยครับบล็อกเนี่ยที่ผมในคลิปก่อนที่ผมทำบล็อกนะครับ ผมก็จะใส่ซองไว้เป็นเบอร์ใครเบอร์มันนะครับแล้วก็เอาไปใส่ ในที่เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับพอเราจะเอามาใช้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับทำแบบเดิมโอเคนะครับสำหรับคลิปการกลัวกระจก รอบนี้ก็ขอบคุณครับ